สวัสดีทุกคนด้วยตอนนี้กับ Sigma and Lambda Channel วันนี้เราจะมาดูตอนที่ 66 กันว่ามันจะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน สมการรอคอยเลย 3 นาที เฮลิคอปเตอร์ไปอัปเกรดมาอีกแล้ว โอ้โห อย่างเท่ โอ้โห ปืนอย่างเจ๋ง อ้าว Skibidi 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 เอาโอดแล้วโอดแล้ว ไปแล้ว โอ้โห มีด ปักเข้าไป โอ้ Speaker Woman มาละชอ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  เรียกว่ามากัน3ผู้หญิงเลยก็ว่าได้เพราะว่า เมื่อกี้มี Camerawoman แล้วภาพหลุดมันมีภาพผู้หญิงด้วยไงผู้หญิง3คนน่ะ ที่เขากอดกันนั่นไงว่าและต้องมี3คนได้ไง โอเค Speaker ช่วยมาก่อน ตัวอะไรน่ะ ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ยเร็วอย่างนี้มันต้องเป็นพี่คิริโตะแน่นอนเลย ใช่ไหม นั่นไง โอ้โห TV Man บอกไม่เก่งเลย อะไรของ TV Woman Scientist Toilet นั่นไง Scientist อะเห็นไหม นี่ไงภาพหลุด อะสมิกสมิกสมอลี่สมิกสมิกสมองลิงอะไรสมิกสมิกสมอลี่ นี่ไงภาพหลุด ยังไม่จบ โอเค โอ้โห นี่มันฐานทัพ TV Man ใช่ไหมเนี่ย Scientist TV Man เหรอ อ๋อ Scientist TV Man ฮะ แต่มันเป็นเสียง Titan TV Man นะเฮ้ย มันจะกลับมาแล้วเหรอ ทุกคนจำเสียง Titan TV Man ได้ไหม มันเสียงแบบนี้เลย โอเค ไป เราไปวิเคราะห์กัน เริ่มมานะ ก็จะมีแบบ Spider Toilet แล้วก็มีเจ้า Soldier ที่ไม่ได้เห็นนานนะ มาบอ Skibidi ธรรมดา แล้วนี่ก็คือ Car Speakerman ที่เราไม่ได้เห็นมานานมาก ตั้งแต่ EP ที่ 25 นะ นี่ Car Speakerman แล้วก็กระบองเพชร แบบว่า มาทำไมก็ไม่รู้ ก็จะมีแบบ Large Cameraman ซึ่งไปติด missile มาใหม่ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ของ Cameraman แล้วก็โดนไป แต่ปุ๊บ POV Man ก็เลยยิงปืนใส่ Skibidi มา แล้วคนเห็นแสงสีเขียวๆตรงนี้ไหม แสงสีเขียวๆตรงเนี้ยก็คือ Secret Agent อ่าฮ่าฮ่า The fuck boom อันนี้ก็คือปืนซึ่งมันไม่ใช่ปืนพลาสมาแต่มันเป็นปืนแบบของ Camera Woman นะทุกคน มันน่าจะเป็นของ Camera Woman แล้วนี่ฉากนี้สังเกตดีๆ มันเป็นหน้าของ Secret Agent ก่อนตอนแรก เห็นไหม เฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยเห็นไหม มันเป็นหน้า Secret Agent แล้วก็มีคำภาษาอังกฤษอยู่คำว่า run run แล้วก็สักอย่าง run Titan สักอย่างแล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ แล้วตรงนี้เขาก็บอกว่า skibidi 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 อันนี้น่าจะเป็นภาพปลอมที่ Secret Agent ใส่เข้ามา เพราะว่า เอาจริง Titan Cameraman กับ Titan Speakerman ก็ยังไม่ตาย แล้ว G-Man อันเนี้ยก็น่าจะเป็นตัวจริง กับ Titan Toilet แล้วดูหน้า Titan Cameraman มันแปลกๆไปนะทุกคน อาจจะไม่ใช่ภาพจริง ใช่ เพราะว่าเขายังไม่ตายสองคนเนี้ย น่าจะเป็นภาพปลอมที่ Secret Agent แล้ว Cameraman คนนี้ก็มีเลขเป็น 1056 นะทุกคน ก็เลยแบบว่าแบบอะไรปล่อยไอ้แท็บเล็ตทิ้งเลย ฉันโกรธแล้ว นี่แล้ว POV Man ก็เลยเข้ากระโจนใส่ Skibidi แล้ว อุ๊ย เดี๋ยว แล้วฉากนี้ทุกคนสังเกตดีๆนะ ฉากเนี้ย จะมีมีดใช่ไหม ทุกคนอาจจะคิดว่ามันก็เป็นมีดธรรมดานี่แหละ ก็ไม่ได้มีอะไรนักหนา แล้ว POV ก็เลยเอามาเสียบ แต่ มันมีอะไรมากกว่านั้น ก็คือทุกคนน่ะ มีอาการบ้าคลั่งแต่ว่าไอคนที่ยื่นมีดให้อ่ะไม่มี เพราะฉะนั้นคนนี้อาจจะเป็น Secret Agent ก็ได้นะ เพราะเราไม่เห็นหน้าเขาเสร็จปุ๊บ POV Man ขึ้นมาเขาก็หนีหายไปแล้วอ่ะ เห็นไหมทุกคนวิ่งกันหมดเลย แต่เขาวิ่งกลับหลังอ่ะ แล้วนี่เป็นแตก ดูปืนก็ Speaker Woman ก็เลยมา Dark Speaker Man ก็เลยมา แล้วตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ปุ๊บเรามาเห็นอีกครั้งเป็น Camera Woman ที่ยกนิ้วโป้งให้ เสร็จปุ๊บ Spider Toilet Large Spider Toilet พอกัน นึกว่าจะยิงSpeaker คนนี้ไปแล้ว แต่เขายังไม่ตาย เอาไม่ยิง ไม่ยิง แสดงว่ามันมีอะไรมาก็ไม่รู้ Skibidi พูดเดียวกัน แต่ยิง missile ใส่ด้วยกัน แล้วก็ชนไปด้วยกัน ตายไปทั้งคู่ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าฝีมือคนที่ทำก็คือ TV Woman ซึ่งสูงกว่าเพื่อนๆมากเลยดูสิ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง TV Woman Dark Speaker Man ก็เลยไอ้ไม่ใช่ POV Man ก็เลย เอา Speaker Man ลุกขึ้นมา แล้ว Speaker Man คนนี้ก็คือ น่าจะเป็นตัวแรกเลยนะ ตัวแรกที่เราเห็นเป็น Speaker Man คนแรกอะ่ะเฮ้ย Speaker Man คนแรกรอดอยู่ เพราะว่าถ้ากลับไปดูในตอนที่ 24อ่ะ คือ Speaker Man คนเนี้ยเขาเหมือนกันเลยนะ มีเน็กไทแบบนี้เลย แต่ไม่มีป้ายสีขาวๆตรงนี้ แล้วนี่ก็คือตัวที่แบบว่า ไม่รู้ คือมันอยู่แป๊บเดียวมันก็ตายแล้ว บ้า พี่คิริโตะเขาได้ไปเพิ่มไม้ดูดซ่วมมานะ เพราะตอนแรกมันมี4อันใช่ไหม อันนี้ เขาไปเพิ่มที่หลังเขามาอีกเป็น 5 6 แล้วทุกคนก็เลยชื่นชมแต่ TV Woman แบบว่า แล้วเขาก็ส่ายหัวด้วยนะแบบว่า ไม่อะ เหมือน TV Man เขาจะเกลียดฝ่ายทุกฝ่ายหรือเปล่าเพราะว่าเขาชอบว่าพวก Cameraman แล้วฉากนี้ เขาได้ warp Scientist Toilet มา แล้วทุกคนสังเกตฉากนี้ดีๆมันคือหัวของใครอันเนี้ยมันไม่ใช่หัว Cameraman แล้วไม่ใช่หัว Speakerman ด้วยเพราะมีปุ่มอะไรบางอย่าง นะ ซึ่งอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ นะ คือหัวใครก็ไม่รู้นะ แล้ว Scientist Toilet ก็เลยมาเป็นคน warp ทุกคนมาเพราะถ้าทุกคนเห็นเงาดีๆอ่ะมันเป็นเงาของ Scientist Toilet เห็นไหมหัวโล้นๆมีตาแดงๆ เสร็จปุ๊บ ตอนแรกมันไม่มีกล่องตรงนี้ มันไม่มีกล่องถูกไหม ไม่มีกล่องไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ของLast TV Man ที่เขาพามาใช่ไหมทุกคน แต่ว่า ฉากนี้เราจะเห็นควันสีดำๆเขาน่าจะ warp กล่องมา แล้ว TV Man ก็ได้พูดอะไรบางอย่างกับพี่คิริโตะนะ ซึ่งเขาก็ได้พูดคำนี้ออกมาเพราะเราเคยไป rebirth แล้วเขาพูดว่า get out idiot ซึ่งเขาไม่แคร์ ใครเลยเหมือนเขาแคร์แค่ Speakerman หรือเปล่า ไม่แคร์ Cameraman ไม่แคร์ฝ่าย แต่ Last TV Man นี่แคร์ทุกคนเลยนะ โอเคเราจะชอบแค่ Titan TV Man กับ Last TV Man โอเค thank you ส่วน TV Man ก็ไม่ต้องชอบมันเนาะ และนี่ก็คือภาพหลุดนะทุกคน แล้ว Last TV Man ก็ได้ด่าอะไรบางอย่างให้เจ้า Skibidi เนี่ยมัน น่าโกรธนะเพราะว่าไป rebirth นะ คือเหมือนด่าอะไรบางอย่างนะนี่แล้วก็นี่ก็คือตัวในตอนที่62นะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ที่ฐานทัพของ TV Man นะ แล้ว Last TV Man ก็ได้พูดอีกประโยคนึง เขาได้พูดเขาว่า get out นะก็คือให้เดินออกไปนะ อันนี้ TV Man ได้พูดอะไรบางอย่างซึ่งเราจำไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนนะ เราขอลอง search ดิว่า มันพูดว่าอะไรนะ R V V R S E C P Word ไหนดูดิ TV Man มันพูดว่าอะไร มาฟังกันทุกคน มาฟังกันนะ This is confidential Confidential เหรอ เดี๋ยวกันนะ เขาพูดว่าอะไร Confidential เหรอ Confidential แล้วเขาพูดว่าอะไร เดี๋ยวนะ เขาได้พูดคำว่า
T plus Honey
โอ้โห มาเต็มเลย แอปทั้งหลาย ไหนลองฟังดิ This base This base อะไรอ่ะ ไหน มันพูดว่าอะไร This base is confidential ก็คือ น่าจะแปลว่า ฐานทัพเนี้ย เป็นความลับ อย่าบอกใคร ประมาณนั้น ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ ดูแล้ว TV Woman หน้าแตกต่างจากเดิมมากเลยที่เขาแบบว่า แล้วนี่ก็คือจอทีวีบางอย่างนะ อาจจะเป็น Titan TV Man ก็ได้นะ เห็นชัดเลยเนี่ย แต่มันก็มีจอทีวีหลายอันอะ แล้วเราจะเห็น ป้ายตรงนี้นะเขียนว่า D67 นะ แล้วเสร็จปุ๊บประตูก็ได้เปิดมา แล้วก็ได้ตัดจบลงไป แล้วนี่ก็คือเสียง Titan TV Man ซึ่งเขาได้บอกว่าบางอย่างนะ เขาได้บอกบางอย่างออกมานะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไร เพราะฉะนั้นเราจะไป reverse กัน ไปดูช่องใครดี ช่องไอ้เมื่อกี้ ช่องเมื่อกี้มันคืออยู่ไหน อันนี้แหละ ไหน Just wait ก็คือรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันก็ออกไปร่วมสงครามแล้ว อ๋อ แบบนี้นี่เอง <laughs> แล้วตอนที่ 66 ก็ได้ตัดจบลงไป ตอนต่อไปนะ Titan TV Man น่าจะกลับมาแล้วนะ แล้ว Titan Cameraman กับ Titan Speakerman ก็น่าจะต้องถูกอัปเกรดมาแบบเก่งกว่าเดิม แน่นอนเลยแสดงว่าเรื่องมันจะไม่จบภายในแค่นี้ บอกเลยว่าจะต้องมีมากกว่า 100 ตอนแน่นอนนะฮ่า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 โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Sigma & Lambda Channel ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย